คำถามชุดที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ให้รถสวนทางมาก่อน ข้อที่สอง เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางคู่ข้างหน้า ข้อที่สาม เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง รถสูงเกิน สองจุดห้า เมตร ห้ามผ่าน ข้อที่สี่ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางข้างหน้าจะมีที่กลับรถด้านซ้าย ข้อที่ห้า เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ห้ามรถเข้า ข้อที่หก เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ระวังคนข้ามถนน ข้อที่เจ็ด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ออกทางขนาน ข้อที่แปด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางเป็นแอ่ง ข้อที่เก้า เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ห้ามเลี้ยวซ้ายหรือกลับรถ ข้อที่สิบ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ขับรถชิดไปทางซ้ายด้วยความระมัดระวัง ทางข้างหน้าเป็นทางคู่มีเกาะ แบ่งการจราจรเป็นสองทาง ข้อที่สิบเอ็ด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางร่วมด้านขวา ข้อที่สิบสอง เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ช่องเดินรถประจำทาง ข้อที่สิบสาม เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ให้ชิดซ้าย ข้อที่สิบสี่ เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ตอบ ผู้ขับขี่ควรเปลี่ยนใช้ช่องเดินรถที่เหลืออยู่ด้านขวาด้วยความระมัดระวัง ข้อที่สิบห้า เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ขับรถให้ช้าลงเพราะทางข้างหน้ามีคนข้ามถนนไปมาอยู่เสมอ ข้อที่สิบหก เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ให้ชะลอความเร็วของรถลงและเพิ่มความระมัดระวัง ข้อที่สิบเจ็ด เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ตอบ ห้ามขับขี่รถแทรกเตอร์ผ่านเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย ข้อที่สิบแปด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางข้ามรถไฟไม่มีเครื่องกั้นทาง ข้อที่สิบเก้า เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางเดินรถสองทาง ข้อที่ยี่สิบ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ห้ามเกวียนทุกชนิดผ่าน ข้อที่ยี่สิบเอ็ด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางโค้งไปทางซ้ายแล้วกลับ ข้อที่ยี่สิบสอง หากต้องการประหยัดน้ำมัน ควรขับรถด้วยอัตราความเร็วเท่าใด ตอบ ขับรถไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อที่ยี่สิบสาม ทางหลวงพิเศษมีข้อดีกว่าทางหลวงแผ่นดินอย่างไร ตอบ ใช้ความเร็วได้มากกว่า ข้อยี่สิบสี่ ถ้าเครื่องยนต์ร้อนจัดจะเกิดอาการอย่างไร ตอบ เครื่องยนต์จะดับหรือเร่งไม่ขึ้น ข้อที่ยี่สิบห้า การหยุดรถบริเวณทางแยกต้องปฏิบัติอย่างไร ตอบ หยุดหลังเส้นแนวหยุดรถ ข้อที่ยี่สิบหก ถ้ารถยางแตกจะมีอาการอย่างไร ตอบ พวงมาลัยจะหนัก รถจะเอียง ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อใดคือการปฏิบัติในการขับรถที่ดีที่สุด ตอบ ขับรถด้วยความไม่ประมาท รักษากฎจราจรอย่างเคร่งครัด ข้อที่ ยี่สิบแปด ในการขับรถผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ให้สัญญาณไฟเลี้ยวและมองกระจกข้าง ข้อที่ ยี่สิบเก้า ระหว่างที่เปลี่ยนเกียร์แล้วเกิดเสียงดัง เกิดจากสาเหตุอะไร ตอบ เข้าเกียร์โดยไม่เหยียบคลัตช์ ข้อที่ สามสิบ ขับรถขณะยางล้อหน้าแบนจะมีผลอย่างไร ตอบ ยางล้อหน้าสึกหรอและรถกินน้ำมันมากขึ้น ข้อที่ สามสิบเอ็ด การเลี้ยวรถอย่างรวดเร็วจะเกิดอะไรขึ้น ตอบ เกิดการลื่นไถลเสียการทรงตัวและพลิกคว่ำ ข้อที่ สามสิบสอง สิ่งใดต่อไปนี้หากไม่มีความพร้อมแล้วจะมีโอกาสเกิดอันตราย หรือเกิดอุบัติเหตุได้มากที่สุด ตอบ ผู้ขับขี่รถ ข้อที่ สามสิบสาม ผู้ขับขี่จะเปิดไฟหน้ารถเมื่อใด ตอบ เมื่อไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าในระยะต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ข้อที่ สามสิบสี่ บริเวณใดไม่มีมุมอันตราย ตอบ ทางตรงถนนว่าง ข้อที่ สามสิบห้า กรณีหลบหนีเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะมีผลตามข้อใด ตอบ ให้สันนิษฐานว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำผิด ข้อ สามสิบหก รถตามข้อใดนำมาใช้ในทางได้ ตอบ รถที่จดทะเบียนและเสียภาษีแล้ว ข้อที่ สามสิบเจ็ด ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะสามารถบรรทุกคนโดยสารได้กี่คน ตอบ หนึ่งคน ข้อที่ สามสิบแปด เมื่อพบรถฉุกเฉินขณะปฏิบัติหน้าที่ ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร ตอบ หยุดหรือจอดรถให้รถฉุกเฉินไปก่อน ข้อที่ สามสิบเก้า ผู้ขับรถไม่มีใบอนุญาตขับรถมีความผิดอย่างไร ตอบ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อที่ สี่สิบ นอกเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา และเขตเทศบาล รถจักรยานยนต์สามารถใช้ความเร็วได้ตามข้อใด ตอบ ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ระยะการปรับพนักพิงที่เหมาะสมควรปรับให้อยู่ในระดับใด ตอบ ยื่นแขนไปสุด ข้อมือควรอยู่บนพวงมาลัยด้านบนสุด ข้อที่ สี่สิบสอง ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ถ้าขับรถมาถึงพร้อมกัน รถคันใดมีสิทธิ์ขับผ่านไปได้ก่อน ตอบ รถคันขอ หรือรถที่อยู่ด้านซ้ายมือ ข้อที่ สี่สิบสาม บริเวณใดห้ามกลับรถ ตอบ บนสะพาน หรือในระยะ หนึ่งร้อย เมตรจากเชิงสะพาน ข้อที่ สี่สิบสี่ จากภาพ รถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อน ตอบ รถคันขอ เนื่องจากอยู่ในทางเอก หรือรถคันที่อยู่ด้านซ้ายมือ ข้อที่ สี่สิบห้า ข้อใดเป็นมารยาทที่ดี ตอบ ขอโทษเมื่อล่วงเกินผู้ใช้ทางจราจรร่วมกัน ข้อที่ สี่สิบหก ข้อใดไม่ควรปฏิบัติ ตอบ ใช้แตรไล่คนหรือรถ ข้อที่ สี่สิบเจ็ด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางคดเคี้ยวเริ่มซ้าย ข้อที่ สี่สิบแปด เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ ทางโค้งกลับรัศมีแคบเริ่มซ้าย ข้อที่ สี่สิบเก้า เมื่อพบเครื่องหมายนี้ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติอย่างไร ตอบ ขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง รถมีขนาดกว้างไม่เกิน สองจุดห้า เมตร ผ่านได้ ข้อที่ ห้าสิบ เครื่องหมายนี้หมายความว่าอย่างไร ตอบ บริเวณที่ติดตั้งป้าย มีการเปลี่ยนแปลงไปทางซ้าย